รถถัง T-72B3 ปี 2025 เป็นการพัฒนาอันล้ำหน้าจากรถถังหลักรุ่นเดิมของรัสเซีย ที่ถูกออกแบบให้ทันสมัยและสามารถตอบสนองต่อสภาพการรบในสนามรบยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ T-72B3 ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง แต่ยังสะท้อนถึงนวัตกรรมทางวิศวกรรมที่มีความลงตัวระหว่างเทคโนโลยีเก่าและใหม่ จุดเด่นที่สำคัญของรถถังรุ่นนี้คือการอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบควบคุมการยิงและเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้มันกลายเป็นกำลังสำคัญในกองทัพหลายประเทศทั่วโลก รถถัง T-72B3 ใช้ปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร แบบ 2A46M5 ซึ่งสามารถยิงกระสุนได้หลากหลายชนิด ทั้งกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงและแม้กระทั่งจรวดนำวิถีผ่านลำกล้อง ปืนใหญ่รุ่นนี้ถูกควบคุมด้วยระบบควบคุมการยิงแบบใหม่ที่สามารถจับเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ขณะเคลื่อนที่ นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบอัตโนมัติในการบรรจุกระสุน ทำให้สามารถยิงได้ต่อเนื่องและรวดเร็วโดยไม่ต้องใช้พลประจำรถจำนวนมาก ระบบการเล็งได้รับการปรับปรุงด้วยกล้องเล็งแบบ PNM Sosna U ที่มีระบบภาพความร้อนและเลเซอร์วัดระยะ ทำให้สามารถทำงานได้ดีทั้งกลางวันและกลางคืน เครื่องยนต์ของ T-72B3 รุ่นใหม่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล V9 2S2F ที่ให้กำลังถึง 1,130 แรงม้าเพิ่มความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ทั้งบนถนนและพื้นที่ทุรกันดาร ความเร็วสูงสุดของรถถังอยู่ที่ประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งได้ไกลถึง 500 กิโลเมตรเมื่อเติมเชื้อเพลิงเต็มถัง โครงสร้างตัวรถได้รับการเสริมเกราะแบบใหม่ซึ่งรวมถึงการติดตั้งเกราะปฏิกิริยาแบบ KONTAKT5 และ Relic ซึ่งสามารถป้องกันการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะและจรวดต่อต้านรถถังได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งจุดเด่นของ T-72B3 คือความสามารถในการปรับปรุงจากโครงสร้างพื้นฐานเดิมของ T-72 ซึ่งมีการใช้งานอย่างแพร่หลายไปแล้วทั่วโลก ทำให้การบำรุงรักษาและการฝึกอบรมพลประจำรถทำได้ง่ายและประหยัดงบประมาณ ระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลที่ได้รับการอัปเกรดช่วยเพิ่มความแม่นยำในการยิง และสามารถเชื่อมต่อกับระบบการรบแบบเครือข่ายได้ ทำให้ T-72B3 สามารถทำงานร่วมกับหน่วยรบอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกของ T-72B3 อาจดูคล้ายกับรุ่นก่อนหน้าแต่ภายในได้ถูกปรับปรุงอย่างสิ้นเชิง เพื่อให้สอดคล้องกับแนวคิดสงครามสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมภายในที่มีความสะดวกสบาย ระบบทำความเย็นระบบระบายอากาศ และเก้าอี้ที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยเพิ่มความสามารถในการปฏิบัติงานของพลประจำรถในระยะยาว ในแง่ขององค์การป้องกัน T-72B3 ยังมาพร้อมกับระบบเตือนภัยแบบเลเซอร์และระบบพ่นควันอัตโนมัติ ซึ่งช่วยหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับและโจมตีจากอาวุธนำวิถี นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุกแบบอารีนาหรือรุ่นอื่นเพิ่มเติมตามความต้องการของแต่ละประเทศผู้ใช้งาน T-72B3 ได้พิสูจน์ความสามารถของตนในหลายสนามรบจริง ไม่ว่าจะในภูมิภาคยุโรปตะวันออก หรือตะวันออกกลางความทนทานความง่ายในการบำรุงรักษาและความสามารถในการรบที่ครอบคลุมทุกสถานการณ์ทำให้รถถังรุ่นนี้ยังคงมีบทบาทสำคัญในสมรภูมิทั่วโลก โดยเฉพาะในกองทัพที่ต้องการความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและงบประมาณ ด้วยเทคโนโลยีที่ถูกปรับปรุงให้ทันสมัย แต่ยังสามารถใช้งานร่วมกับระบบเก่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ T-72B3 จึงเป็นหนึ่งในรถถังที่คุ้มค่าและมีความสามารถหลากหลายที่สุดในตลาดโลกปี 2025 รถถังรุ่นนี้ไม่เพียงแต่เหมาะกับการรบแนวหน้า แต่ยังสามารถใช้ในภารกิจลาดตระเวน ป้องกันชายแดน หรือแม้กระทั่งฝึกอบรมกองกำลังใหม่ เป็นหลักฐานชัดเจนถึงความยืดหยุ่นและประสิทธิภาพที่รวมอยู่ในยานยนต์หุ้มเกราะเพียงหนึ่งเดียว ในโลกที่ภัยคุกคามทางทหารเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว T-72B3 เป็นคำตอบที่ลงตัวของความทันสมัยและความมั่นคงของเทคโนโลยีด้านยานเกราะ ด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและความสามารถในการตอบสนองต่อสถานการณ์หลากหลาย รถถังรุ่นนี้ยังคงเป็นหนึ่งในกำลังหลักที่โลกไม่อาจมองข้ามในปี 2025 และอนาคตต่อไป